สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทย ภาษาพาที วันนี้เราจะเรียนต่อกันในหน้า แปดสิบเอ็ด นะคะ อ่านและสังเกตคำที่มีรูปอะ อยู่พยางค์หน้าและออกเสียงอะเต็มเสียง อ่า ก็จะมีคำว่า อะไร มะปิน มะขาม มะเขือ สะอาด ตะเกียง บะหมี่ กะทิ กระดึง กระพวน กระติก กระต่าย กระบอก กระทง ประชุม ประจำ นะคะ อ่านและสังเกตคำที่ไม่มีรูปอะอยู่พยางค์หน้าและออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะ ออกอะ ออกเสียงอะครึ่งเสียงนะคะ ขบวน ขนม อร่อย สลับ สนุก แสดง สนาม สละ ขยะ ขยาย ฉลอง ฉลาด ถนน ถวาย ตลาด ตลอดนะคะ ฝึกอ่านประโยค อ่ะก็จะมีประโยคมาให้เด็กๆฝึกอ่าน ลุงวันพาเด็กกลับบ้าน ขบวนช้างเดินทางมาถึงชายป่า ใบโบก ใบบัว เป็นดาราช้างน้อย เด็กๆชอบกินไอศกรีมรสต่างๆ ภูผาและน้ำใสซื้อหนังสือที่ร้าน ต่อไปหน้า แปดสิบสอง อ่านคล่องร้องเล่น จำลาจากนะคะ อ่าเด็กๆอ่านพร้อมคุณครูเลย ส่งเพื่อนเข้าปางช้าง แสนอ้างว้างอาลัยหา น้ำใสและภูผา เช็ดน้ำตาใจอาวรณ์ เพื่อนช้างคงโศกเศร้า ท่าทางเหงาต้องลาก่อน เหลียวมาจำลาจร ขออวยพรให้โชคดีนะคะ อ่าต่อไปกิจกรรมชวนทำชวนคิด อ่านคำคล้องจองและร้องเล่นนะคะ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้ง ใส่หมูแดงรสถูกใจ พริกป่นน้ำปลาใส่ ฉันกินได้เธอกินดี เย็นตาโฟอร่อยลิ้น ใส่ลูกชิ้นผักก็มี ได้ประโยชน์ลองกินซี ของหวานนี้คือไอศกรีมนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านทบทวน ฝึกอ่านการออกเสียงให้คล่องนะคะ อ่าวันนี้ครูก็มีแบบฝึกให้นักเรียนทำนะคะ เป็นการเขียนคำนะคะ เขียนคำอ่านให้เป็นคำที่ถูกต้อง คำที่หนึ่ง กระทะ สอง ตะกร้า สาม กระทรวง สี่ บะหมี่ ห้า ขนม หก ฉลาด เจ็ด แสดง แปด ถนน ให้เด็กๆฝึกเขียนนะคะ เขียนเป็นคำให้ถูกต้อง แล้วก็ฝึกการอ่านเยอะๆด้วยนะคะ ออกเสียงรอควบกล้ำให้ถูกต้อง วันนี้วิชาภาษาไทยของเราก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ